กับงานเช้านี้ ครับก็มีเข้ามาอีกหนึ่งคัน เป็น Altis สองพันสิบสอง นะครับมาด้วยเรื่อง น้ำมันเกียร์หยดครับ น้ำมันเกียร์หยดช่างมอดกำลังจะยกเกียร์ลง เปลี่ยนชุดซีลเกียร์นะครับซีล torque เกียร์ นี่เลย เนี่ยหยด แล้วก็น็อตเกียร์ น็อตถ่ายน้ำมันเกียร์เกียร์หวาน นะครับพวกซีลเพลาพวกอะไรเนี่ยเปลี่ยนให้หมดนะซีลท้ายเครื่อง นะ กำลังเกียร์กำลังจะลง ซีลเพลาขับนะพวกนี้เปลี่ยนหมดนะครับไม่รั่วก็ต้องเปลี่ยน ครับได้ยกเกียร์ลงมาแล้ว นะแล้วก็มียางแท่นเกียร์ขาดตัวนึงนะ เดี๋ยวแจ้งลูกค้า ครับเกียร์ก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยนะครับก็พ่นล้างให้แห้งหมดแล้ว นะเดี๋ยวเรามาดูอะไรที่เปลี่ยน ออกแล้วซีลครับ ซีลท้ายเครื่อง ซีลท้อเกียร์แล้วก็ยางหุ้มเพลาสี่ตัว นะตัวนี้ ตัวนี้เพิ่มเติม นะแล้วก็มีซีลเพลาขับ เนี่ยครับ ซีลเพลาขับ ซีลเพลาขับสองตัวนะครับ แล้วก็ O-ring O-ring speed sensor นะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรก นะแล้วก็ล้างคานล้างอะไรให้หมดละ นะกันฝุ่นยังไม่ได้ทำเพราะกันฝุ่น ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวจัดการให้คันนี้ กับปัญหาน้ำมันเกียร์รั่วนะ ซีลใหม่ รับประกันหนึ่งปีนะครับ อ่าเสร็จเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องลองแล้วถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย งานเปลี่ยนชุดซีลเกียร์นะครับซีลเกียร์ซีลท้ายเครื่องซีลเพลาขับ ยางหุ้มเพลาขับนะครับเนี่ย แล้วก็ผ้าเบรกหน้าหนึ่งคู่นะครับหลังเหลือเยอะ นะ ของเดิมรั่วออกจุดนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพ่นล้างเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะยังไม่ได้พ่น ให้แห้งหมดนะเนี่ยยังคราบคราบเดิมยังอยู่นะตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับนี่ยางหุ้มเพลาเปลี่ยนให้ใหม่ ครับ ตอนนี้ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับผม รับประกันหนึ่งปีเปลี่ยนซีล อ่า ให้เรียบร้อยนะครับ กัน ตอนนี้ก็เกลียวไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยทำให้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ นี่อะไรเก่าอยู่นี่หมดแล้ว นะใส่ของแท้หมดนะครับ ดับเครื่องก่อน ไปดับเครื่องนะไฟไหม้นะ โอเคเดี๋ยวจะพ่นล้างให้ ครับผม พ่นเก็บความเรียบร้อยให้แล้ว โอเค ลงมา ทีนี้ อ่า โล่งแล้วนะครับวันนี้ เสร็จหมดทุกคันแล้วเหลือแต่เบนซ์อย่างเดียว เบนซ์รออะไรอยู่ครับ รอปุ่มแอร์ อาติดก็เสร็จแล้วนะครับ อาติดศูนย์แปดไม่ใช่สองพันสิบสองนะครับศูนย์แปดตัวนี้ นะ โอเค ลง แล้วก็วัดน้ำมันเกียร์แล้วก็เช็ค อย่างอื่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับกับงานเปลี่ยนซีลเกียร์ ครับ ขอบคุณมากครับพี่โอเคโชคดีครับ อ่าเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับยินดี ให้บริการนะครับผมสวัสดีครับ